สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านสยามดีเซลครับ
แล้วมาอีกแล้วไลฟ์สดอีกแล้ว
ตอนนี้
ไลฟ์สดอีกแล้ว
ช่างกำลังจะ
แล้ว
ฆ่าฟันลบลาฆ่าฟันกับปั๊มแยกครับ ของแคทนี่ โอ้ อะไรก็ทำออกมาขายอะไรมันเนาะแคทเนาะ <laughs> ใส่กับชาวบ้านชาวเมืองก็ไม่ได้ นี่ครับ ดูนะครับ หมุนได้นะ แต่ไม่ออก เข้าไปเข้ามาไม่หมุนละ ถ้าซื้อใหม่คิดว่าจะประมาณเท่าไหร่เอาพี่ว่า ถึงพันไหม
โอ้น่าจะเกิด
เกินพันเนาะ 1,700 1,800 ถึงไหม
จะมีขายให้เราไหมอ่ะ
<laughs> สั่งศูนย์เมโทรขอนแก่น มันทำไม่เหมือนชาวบ้านเขาทำเป็นเหมือนธรรมดาก็ได้ แยกธรรมดานะ เนี่ยเป็นปั๊มแยกธรรมดาเหมือนอย่างเงี้ยครับนี่ครับ เนี่ยชาวบ้านชาวเมืองเขาทำเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยขนาดปั๊มตัวนี้ก็เป็นอย่างนี้ไอ้ตัวใหญ่ๆก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันนะเนี่ย มันก็เป็นปั๊มธรรมดาแยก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 อย่างเงี้ย ไม่ยอมทำ ไปทำอะไรที่มันฝืนธรรมชาติ หมุนได้แล้ว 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 หมุนได้แต่ไม่
เอียงขยับเลย
หมุนได้แต่ไม่ออก ผมว่าต้องคาบแล้วต่อยขึ้นอ่ะ หมุนด้วยต่อยด้วยวะ ตีข้างล่างขึ้น เอ๊ะมันทำสวมมาได้ยังไง อย่าบอกเด้อเป็นปอกลงไปลึกๆนู่น เนี่ยหมุนได้อยู่
ซื้อคันใหม่
ว้ายปั๊มตัวเดียวนี่บอกซื้อคันใหม่
คันใหม่
ช่างบอกให้ซื้อคันใหม่ครับ เนี่ยหมุนเหมือนจะออก
กลัวมันย้ำไอ้ตัวเนี้ย
มันบีบรัดลงไป
เนี่ยมันย้ำตัวเนี้ย
ตีให้แตกเลย
ตีแตกกดได้ปลงก็ย้ำหัว
เสี่ยงเลยครับ
ตัดได้แล้วเดี๋ยวไงฮะตัดทิ้งเลยเหรอ
<laughs> ถ้าอุดนี้คงจะมีปัญหาอยู่หรอก
น่าจะย้ำหัวมากกว่า
คือมันอัดเข้าไปแล้วย้ำ ผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละปั๊มแยกใหญ่ขนาดนี้ ของแคท คงจะมีรุ่นเดียวเนาะโคบัสุไม่เป็นอย่างนี้ ซ่อมตรงวาล์วมันได้ไหมพี่
เนี่ยมันย้ำได้ไง
มันย้ำไม่หมดเลย เหมือนไม่อยากให้เราซ่อม มันน่าจะไปพังที่ซีลกันกลับผมว่าไอตัวแยกมันคงใช้ได้อยู่ เนี่ยไอตัวกันกลับมันนะกันกลับมารั่วนะมันอาจจะพัง
มีคนดูไหมมีคนดูไหม
อันนี้เป็นวิดีโอครับ
อ๋อก็ว่ามีคนดู
ถ้าไลฟ์สดก็มีคนดูอยู่หลายร้อยอยู่
ระวังยาพวกรถหกล้อให้หมดเลย
<laughs>
ไปขาหน้าบ้านวางยาหมด มาซื้อคันใหม่ซื้อคันใหม่
ซื้อคันใหม่ครับ อันนี้คงจะเป็นโคบสุใช่ไหม หรือแคท
แคท 320
เอ้า ตัวเดียวกันกับผมนี่ เอ้า แล้วทำไมปั๊มมันเป็นอย่างเงี้ย ปั๊มแยกอะ
โอ้ยนี่มันแคทตัวเก่าเนาะ320รุ่นแรกๆนะ
อ๋อ 320B ไอ E 200หรือเปล่า
ใช่ E 200
เออ E 200เนี่ย ปั๊มแยกตรงเนี้ย
เสร็จแล้วนี่ทำเสร็จแล้ว
อ๋อ นี่เสร็จแล้วครับ
ก็
พร้อมเอาไปใส่แล้ว
เจ้าของมาเอา ลืม ทำเม็ดก่อน
แคท E 200นี่ครับ ไม่ว่างเลยนะครับ เป็นอาชีพที่ได้เงินง่ายมาก ไม่ต้องออกไปไหนเลย อยู่ในห้อง
ได้เงินง่ายแต่เก็บเงินยากมาก
แต่เก็บเงินยากมาก นี่ครับ อุปกรณ์นี่อย่างแพงนะครับนี่ จะบอกให้
วาง
แล้วคุณซื้อมาไม่มีความรู้ คุณซื้อมาก็เหมือนเอามาวางไว้เฉยๆนะ
เก็บล้าง
ดู เนี่ย ในเนี้ย ห้องเล็กๆอย่างเงี้ย คุณว่ากี่บาท <laughs> โอ้ คงจะได้ซื้อใหม่เนาะ ใช่ไหมพี่
ซื้อใหม่ซื้อคันใหม่
ซ่อมไม่ได้ใช่ไหม
หลีกเลี่ยงปั๊มแยก
เราอุด เอาเทปพันเกลียวอุดเลยได้ไหม มันออกตรงเกลียวมันผมว่า
เพราะมันเกี่ยวพันนั่นเหรอ
ผ้าพันเกลียวพันแล้วก็หมุนเข้าแน่นๆเลยเนาะ มันถอดออกไม่ได้ด้วย
โอ้ยเกี่ยวมันอยู่ข้างในอ่ะ
พันยาก
พันได้อยู่แต่ต้องพยายาม
ทำให้มันแห้งทากาวอุดเลยได้ไหม
ไว้ออกมาใช้ใหม่ก็จะออกยังไงอ่ะ
ก็ไม่ต้อง
เวลาเปลี่ยนไส้กรองเปลี่ยนอะไรอ่ะ
เผื่อแยกไม่ได้อีก
แยกไม่ได้ก็งานเข้าอีก
งานเข้าอีก ผมไปซื้อมาแล้วตอนนี้
นั่นแล้วมันหลอกให้ถอด
1,800
เฮ้ย
อยู่ร้านสารคามแท็กเตอร์
หลอกให้ถอด
ผมเลยมาลองดูว่าจะทำได้ไหม คือมันหมุนอยู่ เนี่ยมันเกลียวไม่ลึกนะ อยู่ตื้นๆนี่
นั่นแหละนั่นแหละ
ฟาดให้มันแตกได้ไหมลองดูพี่
โอ้ยเลื่อยหั่นได้เหรอ
ไม่คือเราลองครีมล็อกแล้วฟาดขึ้นอย่างนี้มันได้ไหม
โอ้ยไม่ได้หรอก
จับด้านลง ไม่จับด้านลง ใช่
โอ้ยหลอกให้เรา หลอกให้เราหลอกเอ้ย
<laughs> อยากให้ช่างลองดูถ้าเกิดมีใครเอามาซ่อมอีกเนาะ
เราไม่ทำหรอก
นี่ครับลองดูนะครับเราจะเสี่ยงดวงเลย เพราะว่าเราซื้อมาแล้ว ไอ้ที่ซื้อมาทีนี้ค่อยไม่ใช่เนาะทีนี้ไม่ตรงแล้ววันนี้ เรียบร้อยครับ ไม่ตรง มันน่าจะเป็นโอลิง 2-3 ตัวนี่แหละอยู่ในนั้นนะกันกลับมัน ลองดูครับ ไม่มีอะไรเกินใจจะอย่างถึง นี่ ไม่ขยับ
ดูเลย
ไม่ขยับเลยขนาดฟาดขนาดนี้ไม่ขยับ เอ๊ะ ดูนครใหญ่นั่นแหละเนี่ย มันจะย้ำอะไรขนาดนั้น
ไม่ออกหรอกมันต้องย้ำอ่ะ
มันย้ำมา น่าจะทำเป็นเกลียวเนาะพี่เนาะ หมุนยังไงก็ไม่ออกหมุนไปหมุนมาก็หมุนได้อย่างนี้แต่มันไม่ออก
ด้วยตัด
ว้าย เราไปเชื่อมใหม่บ่ดิ
แล้วก็เชื่อมใหม่
ข้างในเน่าพอดีถ้าไปเชื่อม <laughs> ซ่อมใส่โอลิงปุ๊บข้างในเน่าพอดี
อ๋อเชื่อมไอ้นี่ไม่ใช่เชื่อมไฟฟ้าเชื่อมไอ้ รถซิ่งอ่ะ
อ๋อไอ
ตืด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 
มันก็ร้อนเหมือนเดิมแหละ มีอย่างเดียวก็คืออุดตรงนี้เวลาเราจะใช้เราค่อยเอาแผ่นอุดออก
เวลาจะใช้แล้วก็เอาแผ่นอุดออกแล้วนี้ใส่
แล้วก็แยก
แยก
แยกแล้วก็เอาแผ่นอุดเหมือนเดิมแยกเสร็จแล้ว
ใช่
<laughs> ขอบคุณครับโว้ยเนาะไม่ได้นะครับสรุปก็คือไม่ได้
แล้วซื้อคันใหม่
ซื้อคันใหม่
เรื่องปัญหาปั๊มแยก
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณพี่ชายครับ เนี่ยใครมีปัญหาอะไรก็มาซ่อมตรงนี้นะครับ สยามดีเซลมหาสารคาม ราคาเป็นกันเองครับนี่รถกาฟิลก็ติดสติกเกอร์นี้แหละเดี๋ยวไปถามสติกเกอร์ก่อนมีหรือเปล่า ขอสติกเกอร์หน่อยรุ่นใหม่มีไหมสติกเกอร์
ไม่มีมีแต่
ผมมีอันรุ่นเก่าติดอยู่ตอนนี้
มีแต่
ไหน มาดูดิ อันเดิมมาขอหน่อย อีกอันนึง ผมเอาไปติดรถกาฟิลอยู่ตอนนี้เอาไปติดรถเทรลเลอร์ด้วยขอบคุณครับ นี่เอามาซ่อมไม่ได้แต่ขอสติกเกอร์ครับ สยามดีเซล เรืองแสงดีนะครับตัวนี้ ไปเราไปดูตัวในรถ นี่ครับ ได้แล้ว เอาสติกเกอร์ไว้ก่อน ได้มาแล้วครับตัวนี้ตัวแยก เดี๋ยวให้ดูมันสั้นกว่ากันนิดนึงแต่ว่าเท่ากันแหละไอตัวด้านล่างนี่ครับ สั้นกว่ากันนิดเดียว 1,800 บาทครับเนี่ยช่วงเนี้ยสั้นตรงนี้ยาว แต่ไอตัวนี้เหมือนกัน ไปเอาไปใส่ นะครับ ก็หวังว่าคงจะใส่ได้นะเพราะว่าตัวเดิมนี่ฟาดจนแบบ คงจะใช้ไม่ได้แล้วแหละ เล่นฟาดเอาฟาดเอา นะครับ เดินทาง let's go ไปหากาฟิลครับไป เดินทางไปหากาฟิลครับ เราทำงานอยู่ในเมืองนะครับตอนนี้ อยู่ข้างร้านข้าวต้มตอนนี้ก็ข้างซ้ายก็จะเป็นโรงพยาบาล ของจังหวัดมหาสารคาม เลี้ยวขวานะครับเราต้องเลี้ยวขวา ข้างหน้าเนี่ยมีด่านแน่นอนครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่ามีด่านจริงไหมนี่เห็นคนหนึ่งแล้วอยู่ข้างซ้ายข้างต้นไม้เนี่ย ว้าย ผีขนุนหรือเปล่าเนี่ยเดินออกมาแล้วไม่ทันไม่ทันสมน้ำหน้าไม่ทัน นี่ครับไม่ทันไปเลยครับ เอาติดไฟแดง เอา โอ้โห ไม่ทันเฉยเนี่ยเอา เจอแล้วคันนี้เจอครับ นี่โดน ขับมาแบบเผลอๆโดนเลยนะครับ นี่ ไปไอ้หนูเข็นไปเข็นไป เข็นไปไอ้หนู นี่ครับ เป็นด่านที่มี ตั้งกลวยตั้งอะไรถูกต้องนะครับมีตั้งกลวยถูกต้องทุกอย่าง นะครับไม่ใช่ด่านลอยนะ นี่ครับ <coughs> ทางนี้ก็มี เต็มสี่แยกเลยกลางเมืองเลยครับนี่สี่แยกกลางเมืองนั่นน่ะ ปกติตรงนี้เขาห้ามให้ตั้งนานแล้วแต่ว่า โอ้โหดูคนรอคิว เข้าไปเสียค่าปรับ น่าสงสารโอ้โหสาวนี้ขาวจั๊วเลย ทำไมไม่โดนจับบ้างวะคนเมื่อกี้เนี่ย เนี่ยตรงนี้จะเป็นป้อมตำรวจ มีแอร์มีอะไรเรียบร้อยอ่ะ แล้วก็โอ้โห จะง่ายเกินไปไหมลูกแป้นั่งอยู่ในร่มมีแอร์ด้วยแล้วก็ให้คนยืนรอตากแดดอยู่ข้างนอกอ่ะไปเสียค่าปรับ เกิดมาเป็นคนต้อง หลายสิ่งหลายอย่างมากแล้วไอ้คนนั้นก็ไปกวนเขาด้วยน่ะ อ้าว โดนจับเฉยนี่ไหมเอ้า โอ้โดนท่อหรือเปล่าโอ้โหโดนท่อครับน่าจะโดนท่อไอเสียครับ คันนี้มีครบทุกอย่างนั่นจะน่าจะโดนท่อไอเสียครับ CBR นะครับ เบิ้ลสิ มีใบอนุญาตมีมก.ได้ไหม ถ้ามีมก.น่าจะได้นะ คงจะยากนะครับที่จะจับเขานะครับ เพราะว่ารถทุกวันนี้ท่อไอเสียแพงนะครับ มีมก.ด้วย ลองดูว่าจะโดนไหม โอ้แสดงว่าโดน บอกให้มาทางนี้เลย มาคุยทางนี้เลยครับ นี่ครับวิ่งมาแล้วครับ แต่ต้องลองถามนี่แต่แกฉลาดนะ เอากุญแจรถกลับมาด้วย นี่เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลย ท่อไอเสียครับ ท่อไอเสียโอ้เป็นท่อไอเสียอย่างแพงอ่ะ แต่มันเป็นท่อแต่งปัญหาคือท่อแต่งครับ แล้วรถข้างหลังไม่มีป้ายทะเบียนด้วย โดนครับ ไม่เหลือ ดัดแปลงสภาพรถเต็มๆครับ น่าจะไม่รอด เดี๋ยวเราไปเจอกาฟิลครับ งานของเราอยู่นู่น ไม่ใช่ตรงนี้ ตอนนี้เราก็เดินทางมาใกล้จะถึงแล้ว จะเจอสาวนะสิทีนี้ อย่างงาม อย่าเพิ่งกลับรถสิจ๊ะ ให้พี่ดูหน้าก่อน โอ้โห น้องสาวไปซะแล้ว ห่ามึงเอ้ย ไม่เห็นหน้าเลย เขาคงจะมีคนบอกว่ามีตำรวจข้างหน้าครับ กลับรถไปซะแล้วครับ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันข้างหน้า กาฟิลอยู่ข้างหน้าเลี้ยวขวา มาถึงแล้วครับ เลี้ยวขวาแล้วครับ เอ้า มอเตอร์ไซค์ก็เป็นบ้านะ เขาจะเลี้ยวขวาก็ไม่ดูไฟเลี้ยว ที่ทำงานของเราก็คือ ร้านข้าวต้ม โชคดี เลี้ยวเข้าไปเลย นอหนงนี่ เอารถดินมาเทได้แล้วเที่ยวหนึ่ง เอาดินมาเทแล้วเที่ยวหนึ่ง ตรงนี้จะเป็นที่ถม9 ไร่นะครับ เอาไอ้พวก FC ยังไม่ไปนี่ นู่นอะเต็มรถอยู่กับพี่หอย เอ้ามึงเอาสติกเกอร์ไปติดอะไรตรงนั้นน่ะ อ๋อ มันเอาสติกเกอร์วางไว้ ดูสิ ดินเต็มรถไปหมดเลย นี่ครับ AFC ตัวน้อย เมื่อเช้าก็เจอครับ กลับมายังเจออีก โอ้โอเคครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบน ตอนนี้นอนหนงมาเทเที่ยวที่2ครับ นี่ พอละ แล้วขึ้นไปดู ใส่ มันได้เถอะ ใส่เลย ฝั่งไหนอะซ้ายขวา เอาปกินนั่นแหละไม่ต้องทาอัดลงไปเลย ปกินไม่ต้องทา ลองเอาวางเทียบดูสิ เอาวางประเก็นวางเทียบดู มันอยู่ทางไหน ซ้ายขวาวาล์วมันน่ะ น่าจะตัวหนังสือออกมาข้างหน้า in out in out ทางไหนมาดูดิเอามาดู เอามาดูมันมี in กับ out อยู่มา เอามาดู in กับ out ตัวนี้น่าจะเป็นเข้าตัวนี้น่าจะเป็นออก อ่ะถูกแล้วนี่แหละวางลงไป มันมีอินกับเอาดูวาล์วมันครับวาล์วมันแรงดันกับแรงดูด ดูได้ไม่ยาก สั้นกว่าเดิมครับแต่ว่าเป็นตัวเดียวกัน พวก FC ตัวน้อย งอกแงก เดี๋ยวครูพวกเองดูมึงโดนด่านั่นน่ะ ครูอะไรนะที่ดู ฮะ
อาแจ้งหมู
ครูอาแตงโม ดูอยู่ นะครับ
แล้วก็นั่งเล่นโทรศัพท์แล้วเหี่ย กลับไปเพิ่นบ่ว่าหยังเดียว
โอ้กลับไปแล้วกลับไปแล้วไม่โดนด่า
นั่งขั้นมะกรูดอยู่
นั่งขั้นมะกรูดโอ้
นั่นก็เลยบ่สนใจ
โรงเรียนมันไม่ได้อยู่ใกล้นะนู่นเดินไปอีกเกือบกิโลนะมันเดินมา
เอ้ยดีบ่ดีกูยังหันมันตลาดเกษตรตัว
หน่อย มันเดินไกล5 กิโลวันนี้ตลาดเกษตร
โอ้ยบ่ได้แต่เตี้ย
นี่ครับหมุนเข้าไป แล้วจะลองดู สตาร์ทดูเลย กุญแจไม่เท่ากันหมดเลยนี่ สองอันกุญแจไม่เท่ากันโอ้โห อันหนึ่งเบอร์10อันหนึ่งเบอร์11
เอ้ยใจ มาหาเจ้าเสียขึ้น
หมุนเข้าไปแล้วก็จะลองสตาร์ทดูครับ ไม่ขาดเด้อพี่ ลูกพี่มันจะขาด พอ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 โอ้โหขันข้างนี้ด้วย นี่น่ะ
สำหรับโปรโมท
ทำพี่ เนี่ย อันนี้คือรถเลยเนี่ย
พอพอพอแล้ว นั่นแหละ หมุนหมุนตัวนั้นดีๆสิ ลองแยกดูสิ นั่นแหละ
3 2 0 4ไม่ได้
ดึงขึ้น นั่นแหละ หมุนหมุนปิด เก็บ เราไปลองสตาร์ทดู
เริ่มเปิดไฟแล้ว โปรโมทดึงออกหมดเลยตอนนี้
เครื่องมือครับเดี๋ยวให้พี่หอยลองไปสตาร์ทดูครับ ไปลองสตาร์ทดู ต้องดูว่าน้ำมันเครื่องมันหยดหรือเปล่าแล้วก็น้ำมันโซล่า มันดันออกหรือเปล่านะครับ เมื่อเช้านี้น้ำมันโซล่าก็ออกตรงนี้ ปั้มแยกแล้วก็น้ำมันเครื่องออกตรงสายล่าง เนี่ยออกตรงน็อตตัวระบาย ไอ้อ้วนมาเปิดตรงนี้ โอเค หายเลย เยี่ยมละ ออกไหม ออกไหม ไปเอาน้ำมาเขย่าเขย่าล้างออก ไปหาขวดน้ำมาเขย่าเขย่าเขย่าล้างออก เฮ้ยไปเอาน้ำให้ไอ้หน่อย เอาขวดน้ำไปให้น้ำไปให้เจ้าบ่าวเนี่ย ให้ FC เนี่ยนะไปเอากับพี่หอยนะ ไปเอากับพี่หอยเร็วเอาขวดน้ำไปเอาน้ำมาเขย่า ใส่แฟบล้างออกดีๆ นั่นไง เอา ให้มันเอาไปก่อขวดหนึ่ง แฟบหมดแล้วบ่เอา แฟบหมดแล้วบ่เฮ้ย โอ้โห เล่นจนหมด ชิบหาย แฟบหมดแล้ว